อยู่ก็จะได้คุยกัน ไม่งั้นจะเปลี่ยนเป็นบางกอกกลาสแล้ว เนี่ยอาไซฮีงั้นเลยเนี่ยกระจกที่ทำเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ย มีไหนล่ะ
ค่ะชื่อลี่ค่ะมาครั้งที่สองแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างอะ วันนี้อยากเรียนอะไรอยากฟังอะไร
ก็เห็นอาจารย์เขียนไว้เรื่องสมดุลธรรมสมดุลงาน
ยังไม่ได้เขียนหรอก
อ้าว
ใครสักคนเขียน อาจารย์ไม่เคยมีแผนการไม่เคยมีแผนการสอนเลยนะ
มันตรงอาจารย์
สุดยอดแผนการสอนมันไม่ควรมีแผนการสอน มันขึ้นอยู่กับว่า
สอนตามจิตพูดตาม
ก็อาจารย์
ใช่มันต้องดูหน้าแล้ว
4 เดือนที่แล้วอาจารย์ สมดุลเหมือน4 เดือนที่แล้ว
เขาก็เปลี่ยนตัวเลขไป
เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนเดือน
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ๋ค่ะ ก็ศรัทธาหลวงพ่อกล้วย ก็เลยมาลองเรียนกับอาจารย์ให้อาจารย์ขบดูค่ะ
เมื่อคืนนี้วรรณสิงห์ก็ไปนอนที่ป่าช้ารู้ป่ะ ก็อาจารย์ติดพวกเราเนี่ยไม่งั้นอาจารย์ก็อยู่วรรณสิงห์เมื่อคืน อาจารย์เห็นพวกเราสำคัญกว่านะ ปล่อยวรรณสิงห์มันอยู่ ที่นู่นแหละ แล้วด้วยไปนีนู่น ไอ้วรรณสิงห์มันโดนเล่นแทน ดุด้วยหลุมที่มันมี มอเตอร์ไซค์วางอยู่อะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อออฟครับมาจากชลบุรีครับ ก็ติดตามอาจารย์มาได้ประมาณ2 ปีแล้วครับตอนนี้ก็ แรกๆก็จะฟังเยอะครับแต่พอเจออาจารย์ก็ปฏิบัติอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นมาข้างหน้านี่ ห้องเริ่มเล็กเนอะ มีใครนั่งไม่สบายไหมมันจะมีโซฟาโซกูดอยู่ตรงนี้อันนึง โซฟาโซกูดนั่งได้นะ โซกูดนอนก็ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อออนค่ะ มาครั้งที่5แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ติดตามอาจารย์ มาเหมือนกับว่าได้ไปฟังอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็เปิดกะโหลกว่า ถ้าไม่เริ่มปฏิบัติตอนนี้จะปฏิบัติเมื่อไหร่ ค่ะ ก็เลยเริ่มปฏิบัติมาผิดบ้างถูกบ้างก็ ลองๆไปค่ะ แต่ก็ จะพยายามสอบอารมณ์ตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะ
9 โมงแล้ว อ่ะโอเค
ชื่อจูค่ะ ก็รู้จักอาจารย์มาประมาณ2 ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ที่รู้จักอาจารย์ชีวิตก็เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน ก็รู้จักธรรมะมากขึ้น แล้วก็เอาไปปฏิบัติมากขึ้นค่ะ
โอเคเนาะ จริงๆแล้ว จริงเธอไม่รู้จักอาจารย์หรอกเธอรู้จักตัวเองดีขึ้น อยากรู้จักฉันรู้จักตัวเธอให้ดีก่อน จริงไหม ส่วนใหญ่เราชอบ มารู้จักคนนู้นคนนี้นะจริงไม่ใช่นะ อาจารย์สอนให้พวกเรารู้จักใครก่อนวรพัฒน์คน10 ปีที่แล้ว มองสาวๆเนี่ยกับวรพัฒน์ ตอนเนี้ยมองเนี่ยคนละคนนะคะ ทั้งที่พวกเธอก็คนเดิมใช่ไหมแต่วิธีมองไม่เหมือนกันเพราะว่าพอเราเห็นตัวเราเองแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหม มองหนุ่มๆก็เปลี่ยนไปใช่ไหมก็จะเปลี่ยนไป เพราะเรารู้เรามากขึ้นใช่ไหม นี่คำว่ารู้นี่คืออะไรรู้